เพื่อนๆคนไหนประสบปัญหาว่าทีวีเสียงมันอู้อี้ ฟังเพลงก็ไม่เพราะดูหนังก็ไม่มัน แล้วอยากใช้งบประมาณ สองพัน กว่าๆเพิ่มคุณภาพเสียงให้กับ การดูหนังของท่าน การฟังเพลงของท่าน และก็ที่สำคัญสามารถโยนเพลงจากตัวของมือถือเข้าไปได้ด้วย เพื่อนๆต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับ ตายเพื่อนๆตายชุดนี้ผม คนละความคุ้มค่าห้าดาวเลยนะเอาแค่ฟังแค่นี้ผมให้ความคุ้มค่าห้าดาวเลยเพื่อนๆสินค้าในตะกร้านะ ระวังของหมดนะครับสวัสดีครับผม Pek นครนะครับวันนี้เพื่อนๆผม สั่งเจ้านี้มานะครับนี่คือลำโพง สองจุดหนึ่ง ที่ผมเลือกเอามาแกะกล่องลองเล่นให้เพื่อนๆได้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับตัวของลำโพง สองจุดหนึ่ง นะครับนอกจากยี่ห้อในตลาดดังๆเจ้าดังๆแต่นี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจด้วยสเปคของเขานะครับสเปคของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกให้ฟังครับเพื่อนๆเชื่อไหม วันที่ผมสั่งซื้อผมสั่งซื้อพร้อมหนังสือตัวนี้นี่นี่คือหนังสือนะครับ ลำโพงมาถึงก่อนซะอีกหนังสือส่งช้ากว่าซะอีกส่งเร็วมากนะเพื่อนๆเพื่อนๆส่งก่อนเที่ยงเนี่ยภายในวันนั้นก็ส่งแล้วนะครับไม่เกินสองวันของก็ถึงเพื่อนๆแล้วนะครับทีนี้มาดูต่อสเปคของเขานะครับเพื่อนๆนี่ output นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับหกสิบวัตต์นะครับของเขา ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวก็จะเป็นลำโพงที่มีซับวูเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้วแล้วก็มีลำโพงซ้ายขวามาให้นะครับตัวซับวูเฟอร์เนี่ยจะมีกำลัง อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อาร์ เอ็ม เอส กำลังขับสามสิบวัตต์ส่วนสองตัวนี้ก็สิบห้าคูณสองก็สามสิบบวกกันก็หกสิบนะครับและก็โอห์มของเขานะครับสี่โอห์มเป็น impedance สี่โอห์มนะครับ Signal to Noise Ratio มากกว่า เจ็ดสิบห้า ดี บี นะครับ speaker หกจุดห้า นะครับบวกสามนิ้วคูณสองนะครับก็คือตัวของวูฟเฟอร์ตัวของ sub หกจุดห้า ตัวของ ลำโพงซ้ายขวาสามนิ้วนะครับเพื่อนๆ A ใช้ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ คือใช้ไฟบ้านเรานะครับ Frequency Response การตอบสนองความถี่โอ้โห ไม่ธรรมดาเพื่อนๆลงได้ถึงสี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็สูงสุดที่สามร้อยเฮิร์ตซ์นะครับแล้วก็ ตัวของลำโพงซ้ายขวาอันนี้นี่พูดถึงตัว sub นะครับลำโพงซ้ายขวาก็จะลงได้ถึงสองร้อยเฮิร์ตซ์จนถึงยี่สิบกิโลเฮิร์ตซ์นะครับตัว sub สี่สิบเฮิร์ตซ์ถึงสามร้อยเฮิร์ตซ์นะครับ อ่ะนี่แกะกล่องกันเลยดีกว่าเพื่อนๆเพื่อนๆมันมาเขาก็จะแพ็คมาอย่างดีอย่างนี้นะครับก็เราเปิดกล่องกันออกมามีอะไรบ้าง นะครับเขาจะวาง นี่ เพื่อนๆเวลากรีดกรีดดีๆนะตัวของซับวูเฟอร์จะเห็นอย่างนี้เลยนะครับเขาเอาตัวของซับวูเฟอร์อยู่บนด้านบนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมยกเขาก่อน เอ๊ะผมยกลงลงข้างล่างแล้วยกขึ้นมาทีละชิ้นนะแกะเจ้านี้ออกมา ก็จะเจอกับตัวของลำโพงนะครับ นี่เพื่อนๆ นี่คือลำโพงของเขา นะครับ ตัวขนาด สาม นิ้วนะ นี่ขนาด สาม นิ้ว ขนาด สาม นิ้ว นี่ แล้วก็ตัว sub ครับ อ๋อ แล้วก็นี่ก่อนว่าในคู่มือมีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีรีโมทมาให้นะเพื่อนๆ มีแจ็ค สามจุดห้า อ่า ใช่แจ็ค สามจุดห้า to อาร์ ซี เอ นะครับเพื่อนๆ มีให้ต่อช่องออกอะนะ นี่ต่อช่องออก และ รีโมทเบาอย่างนี้ น่าจะต้องไปหาถ่านกันเองนะเพื่อนๆ เนี่ย จริงๆครับ ไม่มีถ่านมาให้นะ ไม่มีถ่านมาให้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่คือ นี่ครับ สามจุดห้า to อาร์ ซี เอ นะครับ แล้วก็ตัวของคู่มือ S H A S T นะครับ ภาษาจีน และมีอังกฤษแจมมาหน่อยๆนะครับ อังกฤษแจมมาหน่อยๆนะครับ แน่นอนสินค้าจีนนะเพื่อนๆ ครับ ผมใส่นี้ก่อน นี่คือรีโมทของเขา ไอตัวนี้ไม่ไม่ใช้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะผ่านบลูทูธกันนะ ผ่านบลูทูธก็ยก sub แล้วนะ ผมยก sub แล้วนะครับ ยก sub ให้ใครเอ่ย ไม่ใช่ <laughs> ยกนี่แหละครับ ไม่ยกยก sub ใครจะมาเอานี่บ้าง มีนี่ครับ มีนี่ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ ปึ๊บ ด้านหน้าของเขานะครับ แกะกันออกมา ดูสิ นี่ อ้าว เขาหงายเขาหงายตัวของ ตัวของฐานอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆจะมีตัวของฟองน้ำนะครับ ลดการสั่นสะท้อนนะครับ ไม้ด้วย สี่ จุดนะครับ ก็นี่ก็คือ เห็นตรงนี้นี่คือด้านล่างนะครับ เพื่อนๆนี่คือด้านล่าง ครับ นี่เราก็ต้องวางอย่างนี้ถ้าให้ถูกต้องเราก็ต้องวางอย่างนี้นะครับ เอาถุงออกไป นะครับ มียี่ห้อ เอช เอ เอส นะครับ ทีนี้มาดูตัวของขั้วต่อ อ่ะ ตัวด้านหลัง ตัวช่องต่อด้านหลังของเขานะครับ เพื่อนๆ ก็ ต้องอาศัยเครื่องมือช่วยหน่อยหนึ่ง ก็รู้แล้วนะครับ ก็มีนี่นะครับ ยู เอส บี มีตัวของ เอส ดี card กับ เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มกด manual ครับ นี้เป็นปุ่ม เดินหน้านะครับ กรอ เดิน pause แล้วก็ play นี่ถอยหลังนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปุ่มเซต อ่าไม่รู้เซตอะไรของเขา และตรงนี้เป็น volume นะครับเพื่อนๆ volume ตรงนี้เป็นเบส audio input แล้วก็ audio output ไอ audio output เนี่ยทำผมงงไปพักหนึ่ง คืออย่างนี้เพื่อนๆ ตัวของ ลำโพงซ้ายขวาของเขาจะเป็นแจ็คแบบนี่นะครับ อาร์ ซี เอ หัวเดียว นะครับ อาร์ ซี เอ หัวเดียว ตอนแรกผมว่าทำไมให้ output มาแค่แค่ช่องเดียวแค่ซ้ายขวานะครับ อ๋อ ก็เป็นแบบ อาร์ ซี เอ หัวเดียวนะครับ ช่องต่อซ้ายขวาของเขา นะครับ แล้วก็ ตัวของ ช่องลมออกนะครับเป็น bass reflex นะครับช่องลมออกนะครับมองไปไกลๆก็เห็นตัวของนะครับวูฟเฟอร์อยู่นะครับ ก็ตามนี้นี่คือตัวของ ซับวูฟเฟอร์ก็เอาตัวของเพลงมาเสียบตรง ยู เอส บี มันเล่นเพลง เอ็ม พี สาม อะไรได้นะเพื่อนๆวิธีการต่อเราก็ง่ายๆเลยนะครับเรามาต่อกันเลยดีกว่านี่คือการต่อก็เพื่อนๆก็เอาตัวนี้นะครับน้ำหนัก ก็ไม่ถือว่าว่าหนักไม่ถือว่าเบามี tweeter มีวูฟเฟอร์อยู่ตรงนี้แล้วก็หน้ากากก็เป็นเหล็กนะครับก็ถ้ามีลูกๆมีเด็กๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขามีเหล็กกันให้อยู่นะครับแล้วก็เนี่ยครับ อาร์ ซี เอ ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะใช้เป็นลำโพงซ้ายหรือลำโพงขวานะครับเลือกตัวเอาเลยมีฐานให้นะปะอ่า ก็โอเคเลยนะครับเนี่ยมีการสะเทือนให้ด้วยนะครับถือว่าคิด ก็เรียกอะไรนะคิดมาดีเหมือนกัน <coughs> ผมให้ตัวนี้ เป็นขวานะครับขวาแดงนะครับเพื่อนขวาแดง นะครับส่วนของปลั๊กไฟ เอ ซี ของเราก็อยู่นี่สายถือว่า เนี่ยเพื่อนๆสาย หนึ่งแขนไปถึงอกผมเนี่ยก็ไม่ถือว่ายาวมากนะครับแต่ว่าขนาดทีวีสมมุติว่าวางขนาดทีวีก็โอเคแหละครับนี่ทีวีอย่างนี้หกห้านิ้วได้เลยนะ ครับซ้ายก็สีขาวเดี๋ยวลองลองมาเปิดดูว่าเขามีเสียงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับเพื่อนผมใส่ถ่านในตัวของรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับเสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูที่เปิดนะครับหนึ่ง ตุบ นี่ มีเซ็นเซอร์สีฟ้าๆอยู่ตรงนี้นะครับนายไม่พูดอะไรกับเราเลยเหรอ ไม่เหมือนพวกไอ้นี้นะ ไม่เหมือนพวก soundbar นะ นั้นเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อบลูทูธดูนะครับ ตัวนี้มีบลูทูธนะเพื่อนๆอ่าบลูทูธ เอ็ม เอ็ม นะครับชื่อของเขาบลูทูธ เอ็ม เอ็ม เพื่อนๆบลูทูธ เอ็ม เอ็ม มาลองเชื่อมต่อนะอ่าจับคู่ไหมนี่ครับมือถือ Samsung นะครับ เรียบร้อยจับคู่เรียบร้อยนะครับ ลองฟังเปิดเพลงดูนะครับเพลงในเพลง โอ้เบส เบสฟังเป็นลูกๆดีมากเลยเพื่อนๆและนี่ถ้าวางพื้นนะผมว่าได้เสียงดีกว่านี้เพราะว่าธรรมดาเบสควรจะวางพื้นนะ โอ้โหเสียง โอ้ผมชอบเบสก็มากเลยผมชอบเบสก็มากเลยเพื่อนๆเบสก็เป็นลูกๆดี ลองฟัง นี้นะครับ YouTube นะผม search ตัวอย่างของเรื่อง How to Train Your Dragon ฉบับคนแสดงนี่แหละ Universal Picture ลองฟังเสียงดูนะครับ เนี่ยคือดูเพื่อนๆดูหนังถ้าเพื่อนๆดูหนังมีรถเบสนี้เบสเบสผมเล่นกับสุดสุดสุดโอ้เพื่อนๆนี่กระพือจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดู
Go, but there aren't that many anymore.
เพื่อนๆดูนะ นะครับนี่คือ
Why's that?
Jurassic World นะครับเสียงกลางเสียงกลางก็เด่นนะเพื่อนๆเสียงกลางก็เด่น
This island was the research facility for the original Jurassic Park.
We need D N A from.
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F sixteen.
โอ้โหเพื่อนๆ เสียงกระหึ่มราคาสุดคุ้มจริงๆเพื่อนๆ สองพัน กว่า บาทนี่
Maybe we should make it quick.
เอาเอาเป็นว่าผมว่า soundbar อย่ามาสู้เลยนะ โอ้โห โอ้โหผมว่า
The worst of the worst
ดีกว่าไมโครแลบอีก ไอตัว สองจุด หนึ่งอะนะ
were left here.
ดูดูดูเบสมันดูเบสมัน โอ้เสียงไม่แตกด้วยนะเบสนี่คุมคุมคุม กำลังดีมากเลย อ้าวเดี๋ยวผมลอง ผมลองให้ฟังเพลงเพราะลองเพลงเพลงเพราะๆเนี่ยอันนี้แล้วกันสาวบางกรวย <laughs> ลองดูนะ โอ้โหฟังลูกทุ่งตายเพื่อนๆ โอ้เสียงนี่ถ้ามีต่อคาราโอเกะแบบนี้สุดยอด ไป ไม่กลับมาเลยบางกรวย ไป โอ้เพราะมากเพื่อนๆโอ้ผมไม่ผิดหวังจริงๆครับเพื่อนๆ ตายเพื่อนๆตายชุดนี้ผมคนละความคุ้มค่าห้าดาวเลยนะเอาแค่ฟังแค่นี้ผมให้ความคุ้มค่าห้าดาวเลยเพื่อนๆสินค้าในตะกร้านะ ระวังของหมดนะครับโอ้หวานพริ้วมาเลยนี่ขนาดลำโพงยังไม่ burn นะ ลำโพงยังไม่ burn นะโอ้ถ้ายิ่ง burn เข้าไปนะเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหชุดละหมื่นชุดละแสนนั่นใหญ่ผมว่าเอา ความหวานนี่โอ้นี่หวานยังก็แบบเล่นแอมโหลดอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดจริงๆเพื่อนๆเอาละเพื่อนๆนี่แหละครับ ลำโพง สองจุดหนึ่ง จาก SAST นะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้าในคลิปเนี่ยนะครับเพื่อนๆเลือกไปได้เลยความคุ้มค่าห้าเต็มห้าครับฟังแค่นี้ก็แบบนี่ แหมถ้าจะดูหนังดูบอลอยู่นอกห้องที่ไม่ใช่ห้อง home theater เนี่ยต้องจัดเลยนะครับตัวนี้ ครับ นี่คือผม Pek นครครับ